วงจรภายในก็เป็นแบบนี้นะครับ รู้สึกว่า แอล อี ดี มันก็จะเป็นอย่างนี้แหละ มีสองเส้นอย่างนี้ ข้างในมันจะมีกี่หลอดแล้วเราก็ไปดูกันนะครับ ในการที่เปิดติด มีเงาเงา นะครับ ในจอมัน แล้วก็มีเสียง นั่นก็หมายความว่าเราต้องไปดู แอล อี ดี แล้วล่ะ ท่านแกะออกมาก็แกะทั่วๆไปนั่นแหละ แกะออกมาแล้วมาดู แอล อี ดี กัน ไปเปลี่ยนหลอด แอล อี ดี กันนะครับ ว่ากันไป ตอนนี้มันเป็นโครงเหล็กด้วยนะนี่เนาะ โอ้ อลูมิเนียมหมดเลย ระบายความร้อนดีเลยเนี่ย อ้าวเพื่อนว่ามันจะมีกี่หลอดนะ เราไปแกะดูหลอด แอล อี ดี กันดีกว่าเนาะ เอาสนุกสนุกกันดีกว่า เพราะตัวนี้ก็ไปเปลี่ยนหลอด แอล อี ดี มัน <laughs> จะมีไหม มีเป็นแถวไหม หรือจะได้เปลี่ยนเป็นหลอดไหมเนี่ยฮะ <laughs> นะครับ มันทำมาหลายรุ่นหลายแบบซะเหลือเกิน นี่วงจรนะครับในวงจร เดี๋ยวค่อยเป่าฝุ่นดูกันแล้วชัดๆแล้วกันนะครับนะ เออ เผื่อเพื่อนบางคนทำอะไร พวกนี้หล่นหายนะครับนะ เดี๋ยวผมไปเปลี่ยน แอล อี ดี ก่อนดีกว่านะครับ โอ้เพื่อนๆครับ แอล อี ดี มันอยู่แบบเท่มากเลยนะเพื่อนนะ เนี่ยเห็นไหม โอ้โห มี มีงี้ ปื๊บปื๊บมางี้ ปื๊บมาตรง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 มา แล้วมีอีกหนึ่งปึ๊บขึ้นมานี่เลย โอ้โห แบบเท่เลยนะครับเนี่ย แบบเท่ ด้านล่างเหมือนกันนะครับ ปึ๊บ อ่ะ โค้ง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 นี่มัน ปึ๊บมาปึ๊บเท่มากเลยนะครับแบบนี้ โอ้โหนะครับเนี่ยเท่มาก มีสองแถวนะ เดี๋ยวแกะดูด้านล่างเนี่ย โอ้ มันเท่จริงๆเลยนะครับนะ ใส่ แอล อี ดี เข้าไปแล้วล่ะนะครับ มีภาพแล้วด้วย ตัวนี้ก็นี่มันมีซีบวม ตัวนี้ยังเอามาไม่เอามาติดเลยเนี่ย เอาอยู่นี่ก่อนนะ มีซีบวมนี่ก็จะเปลี่ยนซีตัวนี้ด้วย ก็ไม่รู้ว่าทำหน้าที่อะไรนะตัวนี้ เห็นมันบวมก็จะเปลี่ยนเลย โอ้ยคักไหล จักมันเห็นงานยัง ไม่รู้ <laughs> มันบวมเนาะก็สิเปลี่ยนโหลดออก โอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเสียงมันกวน นี่ เฮ็ดแนวกินนะครับ ช่วงนี้ก็ สิบสองนาฬิกาพอดี พอดีเลยของวันที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยฮะ ยี่สิบแปด เลยได้นี่นะครับ ผมเปลี่ยนหลอด แอล อี ดี มันสองหลอด มันเป็น แอล อี ดี หกโวลต์นะครับ ตัวนี้ผมไม่มีทั้งชุด ไม่มีทั้งแผงนะ <laughs> อีกไม่นานก็ขาดอีก <laughs> มันจะไม่ขาดได้ยังไงนะครับ ก็เอาไปเปิดเป็นกล้องวงจรปิดนะ เปิดเบิดมือเบิดเว้นเลยร้านขายของนะครับนะ เสร็จแล้วล่ะนะครับเนี่ย ภาพมันจะออกมายังไงก็ช่างมัน ขอแต่มันมีเงาออกมาเป็นใช้ได้พะนะ <laughs> สุดยอด ต่อใส่ เอ วี กล้องวงจรปิดนะ มันก็จะเป็นสี่เหลี่ยมเป็นตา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 อยู่โอ้ไล่ตาได้พี่น้อง ถ้าเป็นทีวีรุ่นเก่าในจอไหม้เลยนะครับไอ้ตรงจอวงจรปิดมันจะเป็นตาตาเหลี่ยมๆมันจะเป็นไม่ไหม้เลย นะสำหรับตัวนี้ก็โอเคแล้วล่ะนะครับเปิดนานก็ แอล อี ดี ขาดว่ากันไป บางคนก็ทีวีก็ไม่มีไปดูเองครับเอาให้ไก่ดูให้หมูดูก็มีนะแถวเนี้ยนะครับ <laughs> โอ้หลายอย่างเลยนะครับสำหรับช่างวิทย์เรื่องตาต้องจากไปนะครับเออเฮ้ยผมบอกหรือยังว่าเป็น แอล อี ดี หกโวลต์อ่าโอเคนะครับเดี๋ยวพบกันคลิปหน้า สวัสดีนะครับ